ปลามันลงหมดแล้ว ฮะปลามันลงไปข้างล่างหมดแล้วป่ะครับ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันสวยสวยเหรอเอ๊ะหรือว่ามันสนุกอะไรวะ อ้าว
ห้ามเป็นปลาพวงนะครับ เพราะคนอยากได้ปลาพวงจะตาร้อนมาก แต่มันไม่ไม่ซ้ายไม่ขวาเลยอะ ทำไมมันนิ่งๆทื่อๆเลยอะ
โชคดีโชคดีจัดเลยนะถ้าได้อ่ะ
อ๋อกระสูบใหญ่กระสูบใหญ่
ใหญ่เหรอ
ใหญ่
อ่าเพิ่งจะซ้ายละเนี่ยดิ้นละดิ้นละ เพิ่งจะรู้ตัวว่ากัดเหยื่อ
พอขึ้นน้ำแล้วมันฉลับแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวเดินไปถ่าย กิโลละ
น่าจะสองโล
เฮ้ยจริงเหรอ
เออลากขึ้นหาดมาเลย
นี่ก่อน
เดี๋ยวเอาให้หมดแรงก่อน
จูงจูงขึ้นหาดนะครับ
เอาให้หมดแรงก่อน
อ่าสองโลแน่ๆแล้วล่ะเนี่ย
หมดแรงยัง
เกินสองแน่ๆ
บอมมาถึงยัง
โอ้ยนี่มันสามโอ้ยนี่นี่มันจะสามโลแล้ว
บอมมาถึงยัง
มาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เร็วเร็ว
โอ้ยนี่มันจะสามโลแล้วมันไม่สองแล้ว
กิโล
เกินสองไปเยอะเลย
มาดูดิ โอ้โห
อินไซต์อ่ะเนี่ย
ดีอินไซด์
ดีไซน์
อืม
มันอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
ตรงนี้
ใช่เหรอ
เออ เอ็งไปยืนตรงหน้ามันอ่ะ ได้ไหม
ได้ได้ได้ล็อกกันล็อกกัน
จะสามโลแล้วเนี่ยหรือว่าสามโลวะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ประคองประคองท้องประคองท้อง
แป๊บนึงนะ อ่ะ
อยู่ตรงแอ่งเล็กๆเนี่ยเหรอ
เนี่ยเออ
ขวาดไปเรื่อยๆแหละอยู่ดินอยู่ในน้ำปลา
ประคองท้องให้มันเบียนสวยกว่า
อ่ะอ่ะ
ยกสูงเลยครับยกปลาสูงเลยครับปลามันต่ำครับ
อะไรนะ โอเคสวยหนึ่งสอง ทุกทุกคนแต้มแรกของพ่อมาโอ้ดูดิว่ากดไซโบอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไปไหนก็กดแต่ไซส์ใหญ่ๆอ่ะคนคนเนี้ย โอ้โห
ดี ดีไม่ชิงปลาพวงไปด้วย
ปลาตัวแรกของผมรุ่นประมาณสามสี่ขีดปลาพ่อไซส์สองไซส์สามนะแต่เป็นไซส์สองไซส์สามโลดิไม่สามขีดโอ้โหดูดิ สวยงามทุกคนใหญ่มาก สุดยอดทุกคน
นี่มันจะสามโลแล้วเนี่ย
โอ้โห ใกล้เคียงไหม
สามโลนะน่าจะสามโลนะ
ใหญ่จริงทุกคนตัวนี้สุดยอดเลยเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ใหญ่นะ
โอ้โอเคครับ
ตอน ตอนแรกทื่อๆนะ
แรงดี
จุดที่กดกดเลยนะ
อืม
กดนิ่งๆทื่อๆ
โอ้โห
แต่เอลุ้นว่าปลาพวงเลย
สุดยอดแล้วอิจฉาตาร้อนแล้วผมไปเดี๋ยวเราหาปลามั่งทุกคน ยอมคุณพ่อเขา หมานจริงครับคนคนนี้
โอเค
ยอมเลย
ครับภาพนิ่งถ่าย
เอ๊ะปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เกี่ยวหลังโอ้โห เกี่ยวหลังอีกแล้ว ตะเพียนอีกแล้ว เกี่ยวหลังตะเพียน
<laughs>
เอาอีกแล้ว โอเคทุกคน อันนี้ แต้มแรกของเรากระสูบน้อยแล้วทุกคน กระสูบไซส์นครนายกเลยหรือว่าเกี่ยวหลังปลาตะเพียนมาเดี๋ยวเราปล่อยมันไป โอเคทุกคนวันนี้ลมแรงมาก น้อย ไม่ถึงไม่ถึง อ่าไม่เป็นไรดีกว่าเรายังเหงา มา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 เดี๋ยวเราประคองขึ้นเรือ ตามมากัดข้างเรือแบบเห็นตัวเลยนะทุกคน สวยงามตัวนี้ ค่อยๆเลี้ยงไป
ลากให้ไปถึงนู่นเลย
ฮะ
ลากให้ไปถึงเลย
ไม่ได้ เออเอาไหนดีนี้ดีกว่า
ฉันยังไม่ได้กางเลย
ปุ๊บ
กางยากกางยาก
ชิบหายละ
มันต้องกางสองมือเอาอันเล็กก่อนก็ได้
ชิบหายละ
อ้าวชิบหายละกู
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเด้ออย่าเด้อคุณพ่อปล่อยพีเตอร์ปูเลย โอเคหลุด
โอเคละหมดแล้วหมดละ
อ๋อกลางไหนป้ากลางให้หน่อย
โอ้จะเอาไง
ช่างแม่งเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า gripper ดีกว่า
เอาไง
ย่ามไป ค่อยมาดูบนเรือดีกว่าไปเราเดี๋ยวค่อยมาดูบนเรือ
กางไม่เป็นแบบนี้ไม่เคยใช้
กางไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้ตะข่ายมันมันไม่สุดตะข่ายข้างล่างอ่ะมันต้องขึ้นมา
ต้องให้ไปให้สุดนี่ใช่ไหม
อ่าต้องขึ้นไปให้สุดก่อนครับถึงจะกางได้ครับ
โอเคเรียบร้อย
นะครับพับขึ้นมาครับพับขึ้นมาสองข้างครับสองข้างเลยครับ
อ๋อโอเคโอเค เอาบอมใส่แล้วมา
ครับอืมแป๊บนึงนะ ได้ได้แล้วป้าอันนี้
ฮะ
นี่ได้แล้วนี่
เดี๋ยวกูแย่งช้อนก่อนเลย
เออ
นี่
อืมเซฟว้าแฟะ เต็มปาก ได้แล้ว
อืม
ไม่เป็นไรวางเลย เอาวางหาวางเลย
กินลึกกินลึกเจอสิบกรัมกดติดพื้น
โดนทุกคน ชะลึกโคตรอะ โถเอ้ยไม่ได้ใหญ่โถแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มันก็บอกให้รู้ว่ามันกินลึกจริง
แปลว่าอยู่ลึกจริงนะเอวันนี้
อืม
ไปขึ้นฝั่งไปลูก
เหยื่อเหยื่อวิ่ง เดินลากเหยื่อช้าด้วยนะ
ฮะ
ลากเหยื่อช้าช้า
ใช่
วิ่งมาติดพื้นมาเลย
เรียบร้อยทุกคนแต้มที่สองของผมไปเดี๋ยวค่อยมาดู รบกวนหน่อยครับวันนี้ด้วย โอ้แต่เมื่อกี้นะลึกลึกจริงลึกจริง
อืม
เดี๋ยวกันนะคิดว่าผมอยู่กับพ่อนี่หว่า
ไม่เป็นไรมือก็ได้
เอามาก็ได้นี่ก็ได้ ทุกคนแต้มที่สอง ไซส์โอเคขึ้นมาหน่อยน่าจะสักครึ่งโลได้อยู่ตัวนี้ วันนี้เราเจออาการเหมือนกับว่าปลามันกินลึกมากนะทุกคนคือผมมาย้ำด้วยห้ากรัมก่อนแต่ว่าไม่ยังไม่โดนอะไรมาทีนี้ผมเลยเปลี่ยนเป็นเนี่ยสิบกรัมดูทุกคนแล้วแบบ ลากถูพื้นมาเลยนะถึงมาโดนตัวนี้ ผลงาน Vibration Junior สิบกรัมทุกคนสีส้มเดี๋ยวเราปลดแล้วปล่อยมันไปแล้วเดี๋ยวหาปลาตัวต่อไปกัน โง่นะได้ไหม ไม่อยู่ที่โง่
โอ้โห
นะ โง่ของของของเขาด้วยป้า
อย่างนี้เรียกว่างานปลานีต
งานกีฬานี่
ไม่รีบนะไม่รีบไม่รีบไม่หลุด
นี่
เมื่อไม่รีบก็ไม่หลุด
แน่นอนมาก โอ้โห
ผมไม่ถึงว่าตัวเล็กน้ำมันแรง
มันก็ได้อยู่นะ ไม่ขี้เหร่นะป๊า
อืม
ได้อยู่สวยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาถ่ายปลากับบอมต่อก็ได้ครับปลาอัดให้นะเอถ่ายอัดปลาก่อน
ไม่เป็นไรจะถ่ายด้านหน้าขึ้นไป
หล่นปุ๊บสวยเลย
สวยเลยเหรอ
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
ติดเต็ม
เต็มทางเลย
ดีคอนแทคด้วย
อ่ะเสร็จแล้วป้าหันมาทางนี้ ได้อยู่ ดีดีได้อยู่ดีสวย
พิมพ์ดีคอนแทคด้วยครับ อ่าตีถึงได้ปลา
อืม
ใช่ ดีคอนแทคเหรอ
นี่ก็แท็ก
ผมไม่อยากอะไรแต่ได้โอเคอยู่โอเคอยู่เดี๋ยวฝากนายเอถ่ายก่อน
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
โหแล้วท็อปเต็มขาเลย
เล็กกว่าตัวตะกี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แก้ว
เอาเครื่องปลดเลยครับ นะงานละเอียดกว่าได้ปลา
สุดยอดแล้ว
ไม่ต้องถ่ายไหมบอม
อ่ะอยากอยากถ่ายแต่ว่าให้ถ่ายให้ก่อนแล้วกัน
ถ่ายแล้วครับผมถ่ายแล้ว ผมผมถ่ายแล้วผมถ่ายแล้วไม่เป็นไรครับ อ่ะปลดได้เลย
อีกหนึ่งตัว
เดี๋ยวต้องเอา footage นะเอก่อนโอ้
มันพาเข้าไปติดต่อเหรอ
ครับ พอดีตีเรียกตอมาสวย
ผมก็ยืนดูตั้งนานนึกว่าเหยื่อติดต่อเหรอทำไม
ไม่ใช่ปลา
น้ำแค่หัวเข่า
ปลา แล้วตรงนี้มันลึกไง
ไม่ลึก
ลึกไหม
เดินเข้าไปเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยว
นั่นแหละครับเดินเข้าไปเลย
ไปไปจับคันให้ทีครับ
พิงพิงต่อไว้
เดี๋ยวผมไล่ไล่สายก่อน จับคันให้ทีครับ
โอ้ยยังอยู่นี่
อยู่ เอาหลุดแล้วเอาหลุดแล้วดิ หลุดแล้วเนี่ย
สู้ต่อสู้ต่อ สู้ต่อ
โอ้มันจะเข้าอีก โดนอีกแล้ว
เต็มคำเลยอะ
ไม่ไม่ถึงกับ
โลโล เกินโลเกินโล
ไม่ลากเข้าต่อเลย
ผมก็ยืนดูตั้งนานผมว่าเหยื่อติดตอเหรอ ทำไมไม่เข้าไปปลดสักที
มันดึงครับ อ่ะ โอเคบอม หายป่ะ
โอ้ยเกินโล ตกอยู่คนเดียวเลยไม่เผื่อเลย
ไป รอก่อนรอก่อน ชะโดเยอะเหรอ
ห้าตัวละ
เหรอ
ห้าตัวแล้วเนี่ย ไหนเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายปลาป้าก่อน
นั่นตั้งใจตกจริงจังเลยเหรอ
ฮะ
ตั้งใจตกจริงจังแล้วห้าตัวเลย
มันเขี้ยวมันอ่ะ โอ
ปล่อยมันแช่น้ำไปก่อนเออปล่อยมันแช่น้ำวางคันเบ็ดไปเลยปลาไม่
้ อะไรนะ
นี่นี่กล้าถือมาเทียบเลยเหรอฮะ
ลากไปไหนหรอก
ถือมาเทียบหน่อย
เอามาวางคู่เลยบอมมา
โอ้โห
มาวางคู่เลยมา
กล้าถือชะโดกล้าถือชะโดมาเทียบเลยเหรอ
มามามาวางคู่มา
ชะโดคู่กระสูบ
สองสายพันธุ์อ่าสองสายพันธุ์
อ่ะ
จับสั้นๆครับจับสั้นๆจับ
นี่ทุกคน ระหว่างนี้ผมตกไอ้ลูกป๊อกอยู่นะดูพ่อได้ป่าโอ้บาโลอีกแล้ว
อ่ะไหนไหนไปไหนแล้ว
โอ้ของแท้คนนี้
ไปไหนแล้วเอามามาบอมมา
ดู ดู
มามาวางคู่กัน
<laughs> แล้วคุณดูคนดูปลาพ่อนะแล้วดูปลาผมดูดิ คนละเรื่องเลยอ่ะคือปลาพ่อนี่น่าจะกินปลาผมได้อ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้พ่อกันแล้วเดี๋ยวเราไปตกอย่างอื่นกันต่อไอ้ชะโดฝูงนี้ช่างมันละกัน
เรา เราตกอย่างอื่นกันต่อ ไม่ใช่เราแล้วล่ะ คนเดียวเลยอ่ะ
มันเที่ยวอ่ะนี่ฝูงเดิมกับรอบที่แล้วเลยนะ
เออ
โอ้มีป๊อกเดียว
นี่ผมกดมาห้าละ
รอ รอ
แล้วดูคิดดูกล้าตกกับยันห้าตัว ก็ยังกล้าตกไปเรื่อยๆเนาะ
มันตื่นเต้นนะเวลามันว่ายว่ายกวดมา
เวลามัน เวลามันไอ้นั่นใช่ไหม
อ่ะ
สวยใช่ไหม อ่ะเอาขึ้นมา โชว์ตัวทั้งหน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ผมจะไปถ่ายของฟ้าด้วยนะ
ทำไมหน้าจอมัวๆวะ
น้ำน้ำเข้า
โอเคครับได้แล้วครับ
อันนี้ตัวเล็ก โอ้ยปรากฏบอม กด
แต่เล็กเหลือเกิน เล็กนิดเดียว
เอาเลย
อ้าวสปีชีส์ก็ไม่แพ้นะเนี่ย
พอพอแกกแล้ว
เออสปีชีส์ก็ไม่แพ้ จำนวนปลาขนาดปลาก็ไม่แพ้
พอแกกแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว ไอตัวกี้ไปไหนละ
เก็บลงถังไปแล้ว
เออเดี๋ยวไปใส่รวม
ตามมันไป